สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เก๋ โอ
เป้ครับ
พวกเรา
E R A
AHA
H A
ทำไมถึงเป็น AHA ล่ะ
ก็มาจากชื่อของพวกเราเนี่ยเขียนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วตัวที่สองตัวอักษรตัวที่สองเนี่ยก็อย่างของเก๋เป็น KAY ก็จะเป็นตัว A
ก็ของโอก็เป็น O H แล้วก็มีเครื่องหมายบวก
ของเป้นะครับเป้ก็ PAE ก็จะเป็นตัว A ฉะนั้นเราก็เลยเป็น
A H
A
A ก็เป็น R5
อืม
อ๋อ
แล้วมันฟังดูแบบว่าไม่ซีเรียสไงมันจะเป็นแบบอ๋อ
จริงๆมันก็เป็นคอนเซปต์ของเราเนาะที่พวกเรารวมตัวกันมาทำแบบว่าเป็น project AHA อันนี้ขึ้นก็เหมือนแบบว่าเราอยากจะให้มันเป็น lifestyle สบายๆทุกคนรู้จักเรากันอยู่แล้วแหละว่าเราเป็น
อืม
beauty blogger ใช่ไหม skincare makeup how to fashion skincare makeup คนนี้เอาหมดทุกอย่าง
ใช่ อืม
โลกค่ะ <laughs> ไม่ใช่อะไร คือแบบว่าชอบหมดเอาหมดเลย
อืม
ก็นอกเหนือจากที่รู้จักเราผ่าน blog เป็น beauty blogger กันแล้วเนี่ย มาอ่านรีวิวหรืออ่าน how to อ่านวิธีการแต่งตัวอะไรของพวกเราแล้ว ก็จะได้สัมผัสเราในอีกมุมมอง แล้วก็มันดูกว้างขึ้นมากขึ้น แล้วก็เหมือนว่าได้มีกิจกรรมร่วมกันกับเราจริงๆจังๆ เพราะว่าการที่ถ้าสมมติเราแชร์ประสบการณ์ผ่านตัวหนังสืออ่านเนี่ยบางทีมันได้ feeling หนึ่งมันขึ้นอยู่กับการตีความอีก แต่ว่าจะไม่ได้ feeling นะตอนนั้นว่าเรารู้สึกยังไงใช่ไหม
อืม
ใช่ถูกต้องเลย
เราอาจจะกำลังแบบว่าฮาเฮสุขสุดฤทธิ์ก็ได้แต่ ด้วยตัวอักษรมันอาจจะเนาะ
ไม่บางทีจินตนาการของเราคนเราไม่เหมือนกันไงบางทีแบบว่ามันอาจจะเกินจินตนาการของทุกคนก็ได้นะคะว่าเราเป็นยังไงอย่างเช่นปูเป้เนี่ยทุกคนก็อาจจะคิดว่าแบบเรียบร้อยเรียบร้อยอะไรประมาณนี้ดูพูดจามีหลักการเนาะ
ต่อไปนี้ต่อไปก็จะไม่มีใครเชื่อแล้วว่าปูเป้เป็นคนเรียบร้อยค่ะ
รั่วค่ะรั่ว
เพราะว่าชีรั่วมากนะคะ จริงๆจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราคลิกกันได้เนี่ย มันมีต้นเหตุมาจาก
การกินค่ะ
งาน <laughs> ไปบอกเขาโจ่งแจ้งขนาดนั้น เราก็อุตส่าห์กำลังจะเกริ่นว่าเราไปงานอะไรด้วยกันเนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปทานขนมหวานกัน เราก็เลยคลิกกันตรงนั้นว่าพวกเราเนี่ยสามคนชอบกินเป็นชีวิตจิตใจเลย แล้วก็ ทัวร์เนี่ย ทัวร์กินในเทปเรานี่คงมีแน่นอนนะคะ จะพาไปกินอะไรเดี๋ยวก็ตามไปดูกัน แต่ว่าทีนี้เนี่ยนอกเหนือจาก เทปที่จะพาไปชิมอาหาร หรือว่าแนะนำร้านอาหารอะไรทั่วๆไปแล้วเนี่ยก็จะมีเทปอื่นที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวบ้าง
ชอปปิ้งช้อปปิ้ง
lifestyle ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวสารอะไรที่เราได้รับการอัปเดตมาหรือไม่ก็เป็นเวิร์กช็อป
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
การเล่นเกมแจกของรางวัล
ก็จะมีกิจกรรมดีๆเข้ามาแนะนำเพื่อนๆที่ติดตามเรากันนะคะ ก็ channel ของเราเนี่ยก็จะมีบน YouTube แล้วก็เราเปิดเพจไว้ใน Facebook ด้วย เดี๋ยวยังไงเนี่ยแนบลิงก์ไว้ให้ ลองเข้าไปดูกัน แล้วก็รู้จักเราให้มากขึ้น ต่อไปอาจจะ
แล้วเราก็จะได้รู้จักเพื่อนๆมากขึ้นด้วย
ใช่ ต่อไปเวลามีกิจกรรมอะไรกันเนี่ยอาจจะเชิญเพื่อนๆเข้ามาเป็นเกสในเทปของเราด้วย
เป็นเกส
ใช่จะได้มาชอปปิ้งด้วยกันนะครับ ชอปปิ้งอย่างเดียว
อาจจะพาไปหม่ำด้วยกันเนาะหรือไม่ก็พาไปเที่ยวด้วยกัน
ช้อปปิ้ง อาจจะไปเที่ยว
แล้วก็ในเพจของเราเนี่ยก็จะมีกิจกรรมอาจจะมีแบบเป็นแจกของอาจจะเป็น gift set อะไรเล็กๆกันนะครับที่เหมือนกับว่าพวกเราเนี่ยพยายามที่จะหาให้ทุกคนที่ติดตามพวกเราอะนะครับได้ไปทดลองใช้กันด้วยเนาะถือเป็นการคืนกำไร
ใช่เพราะว่าทุกวันนี้ที่ บอกได้ตามตรงเลยว่าทุกวันนี้ที่เรามีได้เนี่ยเพราะว่ามีเพื่อนๆติดตามชมติดตามอ่านแล้วก็ให้กำลังใจทั้งผ่านทางคอมเมนต์หรือว่าอาจจะอีเมลมาหาพวกเรากันก็เลยคิดว่าในเมื่อเราได้แล้วพวกคุณต้องได้ด้วย
ถูกต้องนะคะ
ถูก เย้
นะคะก็วันนี้จบเท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวเทปต่อไปเป็นอะไรกิจกรรมต่อไปจะมีอะไรไว้ติดตามชมกันห้ามพลาดนะคะ
ครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
แล้วพบกันค่ะ
ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
VRAHA
เย้
I should have stopped with my nice to yours just to make it.
เริ่มเลยเนาะ
เริ่มเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราก็เป็นสามสาวเอ้ยไม่ได้ดิสองสาวหนึ่งหนุ่มไม่ได้แล้ว
สาว สาว
ก็เป็นกลุ่ม VR
ไม่จริงๆคือไม่ใช่คือในที่สุดน้องปูเป้ก็ยอมรับแล้วว่าเป็นสาวกับเขาด้วยเหมือนกัน
มีน้องสาวมีน้องสาว
ไม่เป็นไรค่ะอาวุโสสุดคนนี้อาวุโสน้อยสุดค่ะเด็กสุด
จริงเหรอ
สังเกตนะ
ทำหน้าไม่ยอมเลยนะ
ไม่จริง
ไม่จริง
เราเด็กที่สุดแล้ว
Boogie down Bronx.